โอเคครับผมท่านผู้ชมฮะตอนนี้ก็อยู่ในเกมของ Marvel Rivals กันอีกแล้วนะครับ แต่ว่ามีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือผมอยู่ใน Marvel Rivals ใน พี เอส ห้า นั่นเองนะครับ ก็คือ คอนโซลนะครับ และนี่คือเกมในคอนโซลของ Marvel Rivals นะครับ นี่เป็นแบบนี้เลยนะฮะ เป็นไง แล้วก็มีหนึ่งอย่างนะครับที่ผมมาเล่นในนี้นะครับ นี่เลยฮะ skin ของ Spider-Man เห็นไหม ว่า Spider-Man นั้นมี skin อ่าโดยเฉพาะของ Exclusive เลยนะครับ เป็น พี เอส ห้า แต่ดูซิว่าเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ โอ้โห นี่ครับ Scarlet Spider-Man นะครับ ชื่อของฉันคือเคน ตอนนี้ฉันได้รับโอกาสแก้ตัวและจะไม่ปล่อยให้มันสูญเปล่าครับ ฉันไม่ใช่ Spider-Man ฉันไม่ใช่ฮีโร่ แต่ฉันก็ไม่จำเป็นต้องเป็นปีศาจเหมือนกันนั่นเองนะครับ นี่เลยนะฮะ ดูซิว่ามีท่าจบ เอ็ม วี พี ยังไงบ้าง อืม เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลยประมาณนี้ โอเค ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวจะลองเล่น Spider-Man ในนี้ให้ดูนะครับ แต่บอกเลยว่าก่อนอื่นผมไม่เคยเล่นในคอนโซลมาก่อนเลยนะฮะ นี่คอนโซลเท่านั้นด้วยนะครับ เราจะเล่นแต่ในคอนโซลเท่านั้นนะครับ ผมไปเล่นแบบว่าสู้กับคอมน่าจะไม่ยาก ไม่ใช่ไม่ยาก ไม่ได้นะครับ สู้ไม่ได้ เออ โอ้โห training ยังแบบนี้เลยครับ เท่มากเลยแฮะ นี่คือภาพดูรู้สึกถึงความแตกต่างอยู่นะนะครับ ระหว่างใน พี เอส ห้า กับ อ่า วิ ทุกคนดูดิ นี่คืออ่าดูปุ่มนะครับ ผมกด อาร์ สอง เป็นการต่อยธรรมดานะฮะ แล้วก็สี่เหลี่ยมเป็น uppercut แล้วอ่า แอล หนึ่ง แอล หนึ่ง คือไหน อันนี้คือ จริงๆผมอาจจะต้องให้ ให้อ่าโหนอัตโนมัติก่อนนะครับ ไม่งั้นผมโหนยากแน่เลยแฮะ ทุกคน ไหนดูซิ ตั้งค่าการฝึกครับ แล้วก็เปิดมาก่อนหนึ่งที เดี๋ยวลองเป็นตั้งค่าแบบว่า เฮ้ย เห็นไฟไหมครับ เดี๋ยวตั้งค่าเป็นแบบ control ก่อนนะฮะ โหนแบบ auto นะครับ ปิดไป แล้วก็ออกมาฮะ ทุกคนเห็นไฟไหมครับ นี่คือไฟใน พี เอส ห้า นะฮะ ไม่ค่อยเหมือนกับ พี ซี เท่าไหร่ น่าเป็นการ downgrade ลดลงมานะครับ โอ้ย โอ้โห ยากมาก เล็ง คือเล็งยังไงให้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 ยายโดนอะเดี๋ยว แล้วกด อาร์ หนึ่ง อาร์ หนึ่ง เข้าไป โอเค โอ้โห ยาก ยากโคตรนะครับ ไม่ชินด้วย โอเค ประมาณนี้ครับ แล้วคือเวลาเราเล่นแบบว่าเล่นพวกคอมโบอะไรเงี้ย ผมจะลืมแน่นอนนะฮะ โอ้โห ลืมจริง โอเค วอร์มได้ประมาณนึงแล้ว ก็มาลองเล่นกันดูแล้วกันนะฮะ แต่ลอง skin ใหม่ด้วย แต่ว่า skin ใหม่เนี่ยมันต้องลองในนี้ไง ไป คอนโซลเท่านั้นนะครับ เพราะว่าผมสู้อย่างอื่นไม่ได้แน่นอน นี่คือตัวเงินนะฮะ โอเค ไหนดูสไปเดอร์แมนใหม่สิ จะมีสอง skin นะครับที่เป็น Exclusive ไม่แน่ใจว่าสอง skin หรือเปล่า แต่ว่ามีหนึ่ง skin ที่ได้รับในนี้เหมือนกันนะฮะ นี่ skin ของ เพนนี่ปาร์เกอร์นะครับ เหมือนอีวาเกเลียนเลยนะฮะ ตัวนี้น่าจะเล่นง่ายครับเพนนี่ปาร์เกอร์เนี่ย แต่ว่าไอแมนเนี่ยไอแมนของเรานะครับ น่าจะยากอยู่ แต่ว่า skin สวยนะ skin สวยมาก ดูสิ มาแล้วครับ จากการที่ warm ไปเมื่อกี้ warm อีก warm แล้ว warm อีกก็รู้สึกได้ว่า ไม่น่าจะไหวนะฮะ ไม่น่าจะทัน ไม่น่าจะได้แน่เลย แต่ไม่เป็นไรครับ เราจะเล่นเท่าที่อ่าที่ทำได้แล้ว กัน
The right heroes could make all
มาสไปเดอร์แมนมาฮะ
I'm your friendly neighborhood Spider-Man.
ไป
Only my neighborhood is now like multiple realities.
เล่นเท่าที่ไหวแล้วกันนะครับ
Cool, right?
และเป็นด่านของสไปเดอร์แมนด้วยนะครับ หยุดยั้งสไปเดอร์แมนนะครับ ไม่ให้กลับไปยังสไปเดอร์ไอแลนด์นะครับ โอเค แสดงว่าเเราเป็นฝ่ายกันก่อนนะฮะ แล้วเรามีฮิวแค่คนเดียวนะครับ ผมยังไม่รู้ว่าในเนี้ยมันจะโหดมากน้อยแค่ไหนนะฮะ โอ้โห แล้วเพิ่มความยากมาให้ก็คือเอาเวนอมมาให้เรา แล้วเราต้องกด skill เวนอมมันกดปุ่มไหนก็ไม่รู้นะครับ <laughs> ปุ่ม skill เวนอมมาอีกโอ้ยเจริญพร กดสามเหลี่ยมนะครับ skill เวนอม
People who can't help themselves.
หามจริง
They'll be coming in thirty seconds.
ลองดูก่อนฮะ อ่าโหนใย
Stay strong.
ออกไปแล้วด้วยเว้ยเสียดาย เกือบได้สามเหลี่ยมนะฮะ โอ้
Is it really you?
ไม่โดน เอ๊บไหนดูหน่อยสิ
It is a big multiverse after.
ผมว่าเราจะหนีรอด นะ
Either way, we're together now.
ถ้าแบบว่าศัตรูรู้ทันเราอาจจะหนีรอดนะครับ หวังว่านะ
Starts in five,
ไปอยู่ตรงนี้ก็พอฮะ
three, two, one.
โอ๊ยกดผิด ไปก่อน
Look out behind you.
ฮิวมีไหมฝั่งเรา เล่นอย่างยากเลยทุกคน ผมมาตีเราก่อนละ โอ้ย ไอตัวนี้มันมันเก่งมันเซียน ไหนดูสิเขาเล่นยังไงฮะ ดูการขยับของเขาดิ <laughs> กับขยับเขาโอ้โหเขาเซียนแล้วนะครับ
Be strong together.
โอ้ยได้อยู่นะ ได้อยู่แต่ว่าควรเป็นตัว
Gonna get sticky.
There they are. Look out! Behind you! Looks like the Punisher is upping his game.
ไม่ไหว โอ้โห ไอแมน ไอแมนเล่นอย่างยากเลยครับ ทำไมเขาได้หมดเลยอะ ฮึบ
You need to stop that vehicle in its tracks.
ไป อืม อืม โอ้ยเกือบตายเกือบตายเกือบตาย เรามีเวนอมด้วย ลืมไปเลยมีเวนอม โอ้โหเขายิงเราไม่โดนเหมือนกันนะ ปกติน่าจะตายไปแล้ว โอ้ย
Better stop that vehicle!
เราใช้ติไปฮะ โอ้โห โคตรยากทุกคนโคตรทรมาน ปกติก็เล่นยากอยู่แล้ว นี่เยอะยากเข้าไปใหญ่
Watch out, they're headed our way. The symbiote Spider-Man returns!
โอ้โห จะได้อยู่แล้ว เมื่อกี้ combo เราคือแบบเลือดเหลือยี่สิบสองนะครับ ฮิวไม่ได้ด้วย อือหือมันมันเล่นเขาก็เล่นง่ายจัง คิวไม่ได้ นี่แหละประเด็นเลยฮะ
Don't mess with the amazing Spider-Man!
ได้หนึ่งคิว โดย ulti เอง
Spider Domain is not for the weak.
โอ้ยหนีก่อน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 ฮิวด้วย
There's still a chance to stop them.
มันลงมันเล็งข้างบนอยู่เขาไม่กล้ายิง
It's the grand finale.
วู้โอ้โห ในอันจริงปะผมว่านะในในเกมมาเวลแล้วเออมาเวลสไปเดอร์แมนมาเวลเนี่ย น่าจะง่ายกว่านะครับ เราเอง นี่ไงคิวฟรีฟรีคิวฟรีครับพี่หนู อุ้ยไม่ตาย ไม่ตาย ไม่ตาย คิวเราฟรีมาก มันมันดูสกอร์ยังไงนะ ดูสกอร์ไงฮะโอ้ยเฮ้ย
It's now or never.
เขาไม่เห็นเราหรอก
Don't mess with the amazing Spider-Man!
Double K O.
เออ
Coming three!
สวยมาก
In a row.
ได้สี่คิว เอาเรื่องอยู่นะทำไปเล่นไปนะทำไปแมนได้สี่คิวนะครับ โอ้โห ดูดิ อย่างได้นะฮะ โอ้โห ตัวแดงแป๊ดเลยไอ้ตัวไอ้แมนตัวแดงแป๊ดเลยครับ เดี๋ยวมันมันดูสกอร์ยังไงนะ ไม่ใช่
Round and pound.
ยิงไม่โดนเขายิงเราไม่โดนหรอก ยิงเราไม่โดนหรอก
Better than Aunt May's chicken soup.
โอ้โห ไม่ทัน
Well, you can't expect to win them all.
โอ้ย ยากจริงนะฮะ อันนี้คือยากจริงเลยครับ ยากยากมาก แต่ฮิวจะหันอะไร แต่ว่ามันยังง่ายตรงที่เขายิงเราไม่โดนอ่ะอ่ะตรงเนี้ยมันจะดีตรงเนี้ยครับ เขายิงเราไม่ค่อยโดนหรอก เขาจะไม่ค่อยหันยิงเราไปแล้วผมแบบว่าเดินอยู่แนวหลังอ่ะ ไม่ค่อยเห็น ไหนดูสกอร์สิ สกอร์ของเราเป็นยังไงบ้างนะครับ อ๋อกำลังคะแนนนี่ไงนะฮะหกคิวนะครับของเราหกคิวแบบเน้นๆ ไม่มีเจือปนอะไรทั้งนั้นนะฮะ คนอื่นเขา damage ไปได้เลยนะครับ damage ตัวคนอื่นนี่คือ น้อยมาก โอเค ไปต่อยยกหนึ่งฮะ ฝั่งนู้นเขา kill ไปสิบสี่ครับ เป็น Punisher นะฮะ kill เยอะมาก สิบสี่ kill เลยนะฮะ ถือว่ายอมได้อยู่
Cool, right?
ดู skin ของ Spider-Man เท่นะครับทำไปเล่นไป เอ่อ Scarlet Spider-Man ถือว่าเท่เลยนะ ดำแบบว่าดำแดงนะฮะ ไม่รู้ว่ามันแต่มันไม่มีใน พี ซี แน่นอน เพราะว่าเขาเป็น Exclusive ของ PlayStation คิวหนึ่งจะหมดแล้ว นี่ไง ได้แล้วครับ มี hop เมื่อกี้ โอเค
Starts in five,
ไป ลองดูสักอีกสักตั้งหนึ่ง
two, one.
หืม ยากเลย เล่นธรรมดายังยากแล้ว เอาไปธรรมดาก่อนแล้วกันนะครับ ไม่ต้องไป hop หรอกไป เรามี skill แอล หนึ่ง เรียบร้อยสองที ฮึบ โอ้โห ติด ฮึบ ด่านนี้คือเราเป็นเทพ โอ้โห เกือบยิงไม่โดน แล้วกดผิด เมื่อกี้ผมไปกดปล่อยใย แล้วยิงเราโดนได้ไงอ่ะ ย้ายไม่ถึง โอเค ย้ายไม่ถึงเลย เราได้อยู่ แล้วเรายึดได้เฉย
Put some pep in my step.
โอเค เกือบได้แล้ว เมื่อกี้เกือบได้คิว ไปครับ ขึ้นบนแล้วกัน ต่อยตาย ต่อยตาย ปล่อยใยแล้วต่อยตายนะฮะ นี่ไง มาอ่านฆ่าเราตายที่แล้ว โอ้โห ออกกลางดง
I am ready to bring the show.
เราจะมีอันติแล้วครับ เดี๋ยวผมรออันติในไซส์แล้วกัน
Keep fighting until we have a winner.
เขาเอ้ย เขาใช้นี่อยู่ เราพยายามโหนไปดูข้างบน ดูสถานการณ์ก่อนนะฮะ รอ โอ้ย โอ้ย ใครยิง อ่ะแน่ ทำอะไรครับพี่ เดี๋ยวขออนุญาตโหนใยก่อนเนาะ เฮ้บ กลางดงฮะ นี่ไง สามคิวครับผม เน้นๆนะฮะ ถือว่าทำได้สวย แต่ดูหน่อยสิ แต่คนนี้คิวอีกแยะ โอ้โห โอ้โห เขาออกมาคิว เขาตัวคิวเลยนี่นะ ดูดิ หกคิวเอง overtime ด้วย เรียบร้อย เอ้ย กัปตันอเมริกาไม่เข้า site ชนะเลย เรา <laughs> เล่นแต่อันนี้แล้วกันนะครับ นี่ เราเล่นแต่ ultimate แล้วกัน หุ้ย เฮล่าเป็นสิบหกคิว อยากรู้เหมือนกันว่าเฮล่าเขายิงได้ไงครับ เขาน่าจะถนัดปะ น่าจะ ชิน
Doing the right thing just makes you feel good.
อยู่นี่ฮะ โอ้ย เขารู้ได้ไงอยู่นี่ ด้านหลังไม่มีใครแล้ว โอเค เราตามกรูดไปแล้วกันนะครับ เดินเหมือนเพื่อนเลยฮะ แล้วก็แอบต่อย มีใครตามไหม มีใครตามเราไหมนะ ไป ขอฮิวหน่อยได้ไหม
From that onk if it starts to hover.
โอ้โหหันยังยากเลย
Gonna get
ทุกคนหันยังยาก หันจะไปสวนต่ออีกรอบนึงโคตรยาก ต้องความไวเมาส์เพิ่มมากขึ้นอ่ะ แล้วใครจะเล่นด้วยครับเนี่ยความไวเมาส์ขนาดนั้นอ่ะ อุ้ย เล่นได้แต่แทงอ่ะ เอาจริงไหม ไปต่อยแทงไปครับ ต่อยแทง
Put some pep in my step. Round and pound.
นี่ไงต่อยแทงจนตายครับ เราเอ ต่อยแทงจนตายฮะ มีอีกไหม หาต่อ ตัวอื่นไม่ไหวแฮะ เราปีนไปก่อนแล้วกัน นี่ครับ เราปีนขึ้นไป จะไม่มีใครเห็น เราคือสไปเดอร์แมนไต่ตึก ไอแมงมุมไต่ตึกแล้วกัน ผมอยากไปต่อยนี่นะ อุ้ยเขาเห็นด้วย ชิบหายละ เขาเห็น เฮ้บ
Nice.
มันจะเล่นแต่สไปเดอร์แมนหรือเปล่าเนี่ย
We are undefeatable!
ไป วู้ อุ้ยเดี๋ยวว่าจะตามมา ไม่ตามนะครับ จะตายแล้วเหมือนกันตอนเนี้ย อยากได้ฮิวอะกดอะไรก็ไม่รู้ มาแล้ว อันติเดี๋ยวจะมาแล้วครับ เดี๋ยวเราใช้อันติสวยๆได้เลยฮะ
You never stood a chance.
Hey, we make a pretty good team.
โอ้โห เกือบได้ไง
Feeling good. Jeez, we needed her and Spider. Don't mess with the amazing
หายสองครับ อ้าว โดนแย่งคิวไปหนึ่งตัว เฮ้ย กดผิด โอ้โห ถอยดิ ฮู้
More than half of the mission area. Keep going.
เออ ได้คิวละ ได้คิวละ ปุ๊บ
Round and pound.
เฮ้ย ต่อยได้คิวเฉย ไป ฮิว นั่นไง ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ตามมาดี ได้คิวแบบงงๆ กดผิดปุ่มด้วย นี่ไง ต่อย เออ มันดีกว่า <laughs> skill มันง่ายกว่า
You'll have to keep fighting until we have a winner.
ไป ขอโหนยายหน่อย
To kick us out.
วู้
Needed her and
ฟู้ ฮิวหนึ่งทีครับผม ยิงไม่โดนดี วู้ อ้าว ยายหมด ฮิวไม่โดนดี วู้ จะมาแล้วป่ะเนี่ย
Feeling good.
อุ้ยหูเมื่อกี้ผมได้นะ ถ้าผมไปถึงอ่ะ ผมแดงเข้าไปหา เดี๋ยวดิอะไร มันเลยเขาเล่นโคตรเซียนอ่ะ นี่ผมได้นะหูเมื่อกี้ถ้ายิงไม่โดนนะ โดนผมนะแค่นั้นนะ เรามี skill อยู่ไหมฮะ เดี๋ยวดูก่อนเรามี skill หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ ultimate ได้ไหมเนี่ย เหรอมีพลังเวนอมด้วยเหรอตอนแรกไม่มีแฮะ ตายเลย ต่อก๊อกสองครับ โอ้โหเขายิงได้อย่างเงี้ยเราทำอะไรได้มั่ง เราทำยากยาก ต้องเป็นตัวยิงเท่านั้นครับ ใน พี เอส ห้า นี่คือบังคับเลยว่าตัวแต่ละตัวมันค่อนข้างจะเล่นยากนะ ต้องใช้แบบว่าความไวในการหันด้วยนะครับ แต่ต้องเพิ่มแบบว่าความไว sensitivity อืม เพิ่มความไวเมาส์แทน ต่อยพัง ต่อยให้พัง ไม่พังแฮะ อู้ ไปเข้ามาข้างหลังครับ เราเป็นสายล้วงอยู่แล้วฮะ อุ้ย โลกกับอเมริกามายังไงวะเนี่ยชิงมาได้ไงวะ เขาเล่นอย่างเซียนเลยอะ เล่นโคตรเซียนมาก แล้วทำไมอันนี้เรายืนคนนี้เขายืนเฉย โนนะ หลุดไปแล้วหนึ่งคนนะฮะ หลุดไปแล้วหนึ่งคนทุกคน เรามีก็แปดเปอร์เซ็นต์แล้วครับในการใช้ ultimate แล้วผมเดาว่าฝั่งนู้นคงไม่มี ultimate เหมือนกันนี่มาละ
Don't mess with the amazing Spider-Man!
เรียบร้อยครับ ultimate แบบไม่มองหลังด้วยนะ เป็นไงโคตรเซียน
Feeling good. You can count on me.
โอ้ยไม่ตาย โอ้โหผมตีสองจังหวะไม่ตายเฮ้
That put some pep in my step.
We are undefeatable!
Spider Fist is ready to
เฮ้ยทำอะไรอะ โอ้โห โดนมันอีกแล้วกรูด โอ้โหแล้วเป็นตัวนี้ด้วย เป็นฮักมาเป็นใครไม่เป็นเป็นฮัก
Gonna get sticky.
ตายแค่นั้นน่ะ อืมถอยมาหนึ่งที
Put some pep in my step.
เล่นแบบง่ายๆเลยครับ อุ้ยกับดีกับดี
Better than Aunt May's chicken soup.
สวยมากปล่อยยาเสร็จแล้วก็
Round and pound.
สวยมาก เอาใช้เอาแค่นี้พอ skill เราสองจังหวะสามจังหวะพอฮะ
The area's almost yours!
ตายหืมตายครับ ตาย ไอ้หนู พอจะตาย พอจะตาย ตาย เอื้อตายเหมือนกัน เรียบร้อย overtime เรามี ulti หรือยังครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อย่างน้อยขอได้ใช้ ulti ก่อนได้ไหม ไป ขอใช้ ulti ก่อน เรียบร้อยหนึ่งตัว เฮ้ย ใคร ใครตีเรา โอเค ไม่มีใครตีนะ หมุนอย่างยาก เออ ตาย โอ้โห สวยงามฮะ ถือว่าทำได้ดีนะครับสำหรับการเล่นใน พี เอส ห้า ของ Spider-Man นะครับ แล้วก็เป็น skin ใหม่ เป็น skin Scarlet Spider-Man ด้วยนั่นเองนะครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแต่เพียงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ มาดูกันว่า Spider-Man เซนส์การทำงานได้รับถ้วยด้วยนะฮะ โอ้ค่อนข้างจะยากเลย เอ็ม วี พี เป็นเฮล่านะครับ เฮล่านี่น่าจะคมมาก หรือ M-Bot เนี่ย ไม่ใช่มั้ง สี่สิบสาม คิว ใน PlayStation ด้วย ดูตาราง เอ่อ ทวิตตาราง ตาราง ตารางคะแนนนะฮะ เรา damage ไปอยู่ โอ้โห ไอรอนแมน อ๋อ เพิ่งมา คนนี้เพิ่งมา นี่ ตารางคะแนนประมาณนี้ครับ ถือว่าเราน้อยที่สุดแล้วนะครับ คนนี้ไม่ damage จริง แต่ kill น้อย เรา kill ไปตั้งสิบสี่ตัวเลยนะฮะ ถือว่าช่วย ช่วยกัน kill แล้วกัน โอเค ไหนดูซิว่าของเขาเป็นยังไงบ้าง ไฮไลท์โอ้โห เขาเดินโยก เดินโยก เดินโยกเลยฮะ ไม่มีการกระโดดแต่อย่างใด เดินโยกอย่างเดียว ให้เป้าตรง ดูดิ เห็นไหมฮะ หันอยู่นิดนึง ตอนนี้เขาเดินโยกอย่างเดียวเลยครับ เป้าตรงอยู่แล้ว แต่เขาเดินโยกเอานะฮะ โอ้โห เอามากๆ ไหนดูของเราบ้างสิ ของเรานี่คือหันมั่วตัวเลย ไหนดูซิของเราเป็นไงบ้าง โอ้ ฉากสุดท้ายแทนจะทำอะไรไปฮะ อ๋อ คิวแบบว่าแม่บรรยับเป็นยัง นี่ไง คิวแบบแม่บรรยับเป็นยัง หนึ่งตัวนะฮะ สเต็ป ปุ๊บ โอ้โห เกือบแล้ว อันนี้เกือบแล้วนะครับ มาอีก นินจาสาว ต่อยอีกทีนึง อ้าว เรียบร้อย มันมีฉากที่ดีกว่านี้เยอะแยะเลยนะ ผมว่านะ แค่เนี้ย ฉากเยอะแยะมีให้ดี ไม่ ไม่เอาเลยเหรอ ไป คิวฟรีหนึ่งตัวนะฮะ แล้วถอยมาหนึ่งที แล้วก็ปล่อยใยขึ้นบนทีเดียวเท่านั้น <laughs> ทีเดียวเท่านั้น หมดแล้ว เริ่มหมดแล้ว โอเค นี่ไง ช็อตที่ดีก็มีนะฮะ โอ้โห เป็นการใช้ท่าไม้ตาย ultimate คิวสามด้วย โอ้โห กลางอากาศ เปี้ยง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  ต่อยทีนึงตายเรียบร้อย จบสวยงามประมาณนี้ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งอันนะครับ ของด่านที่แล้วด้วย นี่ด่านนี้ฮะ เปี้ยง วิ่งไล่ต่อย ulti เลย
Amazing Spider-Man!
ulti เก็บหมด โอเค เก็บสาม ต่อไปเก็บสี่ พุ่งไปหาต่อย uppercut ขึ้น step ธรรมดามาก โอเค ต่อยตายครับผม ยอม ยอมเลยช็อตนี้นะฮะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าตอนนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ไป